ค่ะสวัสดีค่ะ ที่นี่ก็พบพ้อกับช่องไทยโย้ยบ้านเดื่อเนาะค่ะเนาะ โดนๆมาพ้อกันเทื่อนึง เข้าในเมืองบ่ได้ก็ลงทุ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ทุ่งนาเขาเจ้าดำนาแล้วเด้ออันนี้เห็นบ่ ยามค่ำๆ5 โมงกว่าๆละ มืด เขาเจ้าใช้เครื่องดำนา สะออนน้ำเขาเจ้าแหมเต็มคลองหนึ่ง นะ ตกอันนี้ลงไปนี่ เล่นน้ำยามมื้อแลงเลยได้นี่เนาะ เบิ่งค่ะ เจ้าดำนา ใส่รถดำ กาน้อยๆหนึ่ง ขึ้นฮอดบ้านเฮาเนาะ ในนี่มีสองไร่ บ่ได้ย่างไปไกล ตะกี้ตรงนี้มันสิเป็นป่าดอกไม้ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งดอกไม้เขาเจ้าเอ้ยเขาเจ้าหว่านหยังบ่บุล่ะเออเขาเจ้าหว่านดอกไม้ ยังไปเหยียบป่าดอกไม้เขาเจ้าเนี่ย ป่าดอกดาวกระจาย เดี๋ยวเขาเจ้าก็ให้เนี่ย ไปเบิ่งเขาเจ้าไอ้ปลูกดอกไม้ ไปได้บ่เนาะ ย่านตกน้ำกับปานนี้เป็นไงคะน้าไอ้ปูนเขาเจ้าน้อยๆนึง อุ้ย ตกลงนี่น่ะ จักสิเป็นสภาพใดเด้อ หมูน้อยเล่นน้ำ มาเฮามาผิดทาง เดี๋ยวลัดเข้าไปนี่ละโลด ว่าจะเข้าไปเบิ่งป่าดอกไม้เขาเจ้าเนี่ย เดี๋ยวข้ามไปก่อน อึ๊บ ย่านกองตกน้ำกับปานนี้ ลัดเข้าไปนี่แหละ อึ๊บ เนี่ย อันนี้ดอกกุหลาบหินงามงามนี่ก็เจ้ากำลังปลูกใหม่ นะ เข้าในเมืองบ่ได้เฮาก็ลงทุ่งแล้วค่ะ ลงทุ่ง มาหาเลาะ เบิ่งดอกไม้นำกลางทุ่งกลางท่าพู้นแหล้วเนาะ เนาะ อันนี้ดอกบ้านเฮาก็เอิ้นดอกกุหลาบหินแล้วเนาะ งามงาม แปลงนี้แปลงสีแดง แปลงนี้แปลงสีชมพู งามเนาะ ไปหาเลาะนำห้างบ่ได้ เขาห้ามเข้าห้าง กันมาเลาะนำทุ่งแหละ เลาะนำป่าดอกไม้ ก็เจ้ากำลังกล้าต้นดอกเข็ม เข็มแดง โอ้ อันนี้งาม จักดอกพี่สังเด้อ จักดอกอีหยังน้องนี่ เอ๊ะ <laughs> ไปเหยียบต้นไม้กับเจ้าซะเนาะ เออ งามงามเนี่ยเนาะ จักดอกอีหยังเด้ บ่รู้ บ่จักชื่อ บ่ถามพร้อม ฮู้แต่ว่ามันงามเนาะ งามเนาะ อันนี้ก็คือกัน บ่จักว่าดอกอีหยัง แล้วก็บ่ถามพร้อม งาม มันสิมีคนมารับซื้อ ก็จะปลูกจั่งซี้แล้วก็เจ้าสิเอาไปประดับตามไอ้ซุ้มกลางถนนเนาะ เนาะ งามๆ จักดอกพี่สังดอก โอ้ แต่ว่ามันงาม อากาศดีดี เฮ้ย บ่ได้อยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมโดนๆ นะ เบิดมื้อเบิดเว็น ออกมาเลาะมื้อนี้ สูดอากาศเต็มปอดนะแม่เนาะ เอามาย่างเลาะเบิ่งดอกไม้นะ เอาคือเอียงเล่งเส้งสิ อันนี้ก็ดีนะ อันนี้จักดอกพี่สังเด้อ บ่เอิ้น เอิ้นชื่อบ่เป็น โอ้ แต่ว่ามันงาม เอา เขาเจ้ากำลังกล้าใหม่ แต่กี้น่ะเห็นหลายๆ เดี๋ยวนี้มันน้อยลงแล้ว อันนี้ปานดอกอัน ดอกหยังนำไฮ่นาบ้านเฮานะ เอิ้นชื่อก็บ่เป็นดอก อ้าว ทางนี้ก็มี เอาของข่อย เจ้าสิบ่ยืมไปใช้ซะบ่ เออ ไอ้ดอกบ่เคยเห็นจักเทื่อ อันนี้นะฮะ จักดอกพี่สัง บ่จักว่าดอกไม้ ชื่อดอกไม้ชื่อว่าอีหยังเด้อ เห็นมันก็จะปลูกมันงาม เดี๋ยวลงมาเห็นงามๆ มึงมาเลาะเบิ่ง เฮามาเลาะเบิ่งทางนี้ โอ้ย มีแมวพร้อม มีหมาพร้อม อันนี้คอนโดนก คอนโดนกไอ้พิราบ นะ เห็นปะ นกพิราบ เราจะเลี้ยงนกพิราบไว้เอาไข่มันนะ คอนโดนกพิราบอันนี้ เฮ้ย ไปปานมาเลาะบ้านเฮาโลด แล้วก็เฮ็ดจบเจือมีสปริงเกอร์เรียบร้อย ทางนี้เป็นไม้ใบ ถ้ามันอยู่ใกล้แล้วแม่นหิวเมือนำแล้วนี่ แต่เขาเจ้าขายยกแปลงดอกเขาเจ้าบ่ขายอันนี้เขาเจ้าขายส่งไอ้สวนดอกไม้คือกันเขาเจ้าก็บ่ขายย่อยอะนะ ขายยกแผงยกแผงงามๆ <laughs> คอนโดเขาเอิ้นเห็นบ่มันคือมืดแท้ล่ะ คอนโดไอ้นกพิราบบ่เห็นเนาะมันย้อนแสงคอนโดนกพิราบ เป็นร้อยๆตัวบ่ได้เห็นน้อยๆน่ะอุ้ยแม่แม่แม่หมาโอ้ยเออต้นหมักอึปลูกต้นหมักอึใส่อันกระสอบคันแม่นบ้านเราก็กระสอบป่านกระสอบปุ๋ยอะเนาะหมักอึได้อะนะจักหมักอึพันธุ์พิสังเออน่ะโอ้หมักอึนั่นแหละฟักทองของแท้น่ะสีเหลืองอุ่ยๆเลยเนาะหมากมันน่ะมาเปิดเบิ่งจักบาทหน่อยเด้อนี่ฟักทองของแท้เลยเนี่ยสีเหลืองๆเลยก็จะปลูกใส่กระถางใส่กระสอบปุ๋ย <laughs> ยามเขาเจ้าออกไปอั่นก็ออกไปเป็นฝูงเขาเจ้าก็นี่เด้ถึงเวลาเข้าเขาเจ้าก็รู้จักว่าเรือนเขาเจ้าอยู่ไสโอ้ดอกอิหยังอันนี้ อันมาในนี่น่ะบ่รู้จักชื่อดอกไม้จักดอกงามเอ๊โอ้ยได้ออกมาหายใจหายคอนี่แม่เนาะอันนี้น่ะนั่งอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมน้อยๆอยู่ตั้งแต่เข้าจนออกมาสูดอากาศเข้าปอดนี่แม่เฮ้ยอุดอู้อยู่แต่ในห้องหลายเฮ้ยอันใดก็ครอบย้านแต่โรคแต่ภัยเข้าในเมืองบ่ได้ก็ลงทุ่งเท่านั้นตั่วเนาะเนาะงามงามโอ้หาเลาะเที่ยวสวนดอกไม้นี่แหมเฮ้ยมาหาเบิ่งแนวมันเจริญหูเจริญตานี่แหมเนาะนั่งเฝ้าแต่มือถือเบิ่งเฝ้าแต่โทรทัศน์อยู่มื้อใดก็ได้อันบ่กล้าถามเลาว่าดอกอิหยังเป็นอิหยังเราบ่ได้ซื้อนำเลาเนาะเขาให้มาเลาะเบิ่งก็บุญแล้วป๊าดอันนี้แฮ่งงามดู งามเนาะ สีเหลือง นะ เจ้าไปตกแต่งสวนหย่อม อันนี้ก็สิบ่แม่นดอกดาวกระจาย เขาเจ้าปลูกใส่กระถางอะหรือ ถ้าเฮาหว่านใส่ถุงมันก็สิต้นใหญ่กว่านี้บ่ สีเหลือง เขาเจ้าปลูกสงเนาะ บางเทื่อมาก็หลายหลาย บางเทื่อมาก็บ่มีเลย มาเลาะเบิ่งจั่งซี้ก็สบายหูสบายตา โอ้ย มีแฮงท้อง มีแฮงไส้ นะ มาเบิ่งของสวยๆ งามๆ เนี่ยแม่เฮ้ย ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแหละ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ เป็นจั่งซี้ ทางนั้นดำนา ดำนาสองไฮ่ ข้างไฮ่นาทางนี้ปลูกดอกไม้ บ้านเขาเจ้าน่ะ น้ำมันหลายสะออน สะดวกสบาย อันนี้แหละ ดอกอันนี้ละงามหลาย จักว่าแม่นดอกอีหยัง งามคัก โอ้ย อากาศก็บริสุทธิ์ เอามาเลาะทุ่งจั่งซี้นะ อากาศบริสุทธิ์ดีขนาด พากันมาเบิ่ง มาเบิ่งต้นข้าวเขาเจ้าน้อยๆ หนึ่ง เขาเจ้าใส่เครื่องดำ ซอนดินเขาเจ้า น้ำเขาเจ้าเนาะ เป่งเข้าเต็มๆ แล้วก็เป่งออกเนาะ ใส่รถดำ นาเขาเจ้าก็ได้ เสียงนกเสียงกาก็ฮ้อง ปานอยู่บ้านเฮาเอาโลด ไคแต่บ่มีเสียงเขียดแหม แต่เสียงนก เสียงนกน้อยกับนกใหญ่ นกใหญ่ก็คือเครื่องบิน <laughs> มันติดสนามบิน บ้านเฮามันเอาใส่เครื่องดำบ่ได้ มันเป่งน้ำออกบ่ตก บ้านเขาเจ้าผัดไถคาดแล้วก็เอาน้ำเข้าไปขังดีๆ แล้วผัดเป่งออก แล้วจั่งเอารถดำ บ้านเฮาผัดเป่งบ่ไปบ่มาสังนะ สองไฮ่นาใหญ่ๆ นะ ตกบึบลงไปซะเด้อละ มือถือก็ดี ก็มีหอยเชอรี่คือกันในบ้านเขาเจ้าก็ได้ หอยเชอรี่หลายโพด ว้า หมากสีดาน้อย เอา รถ เขาเจ้าบ่กิน มีแต่แมง